โอเคครับก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม NANE9 อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม เรลไบค์เรซซิ่ง3D นะครับผมเป็นเกมรถแข่งนะครับผม รถแข่งเป็นรถแข่ง รถมอเตอร์ไซค์แหละรถบิ๊กไบค์อ่ะ มาวันนี้เราก็จะมาเล่นกันนะครับผม car parking เอาไว้ก่อนนะครับผมเอาไว้ ก่อนอ่ะ โอเคก่อนที่เราจะไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ไปดู intro กันก่อนนะครับไปเลยนะครับ โอเคเราก็ดูเสร็จแล้วนะครับมาเราก็มาเล่นกันเลยนะครับผม มันก็เล่นออนไลน์ได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเล่นออนไลน์ได้หรือเปล่านะครับผม โอเคเราก็จะมาเล่นแบบ นี้ก็แล้วกันตรงกลางแบบด่านเอาอะ โอเค มันให้ซื้อนะครับเขาให้ซื้อรถโอเคเราก็ซื้อไป โอเคเขาให้ซื้อรถแล้วมีอะไรบ้างโอเค ไปกดเล่นกันเลยนะครับผม เลือกประเทศโอเคผมอยู่ประเทศนี้เอา ไป มาดิครับมาดิครับมาแล้วมาแล้วโอ้โหสีส้มสีแดงกำลัง เบียดโอ้โหสีเขียวเบี่ยงขวาเบี่ยงซ้ายโอเค มาแล้วสีส้มกำลังแซงหน้ากำลังได้ที่หนึ่งครับ โอ้โห โอ้โหกำลังแซงสีแดงครับสีแดงนำหน้าเราอยู่ โอ้โหสีส้มแหกโค้งไปแล้ว ไม่รู้ว่ามันถอยหลังได้หรือเปล่า ได้อยู่ โอเคครับ มาแล้วสีส้มตั้งหลักไปแล้วโอ้สีส้มโซนไปอีกแล้ว <laughs> โอเค สีส้มเขาอาจจะไม่ชำนาญเรื่องรถบิ๊กไบค์โอเค โอ้เขาอยู่อันดับที่6นะครับผม ตอนนี้เขาจะแซงได้หรือเปล่าเขาจะได้อันดับที่เท่าไหร่ โอ้โหเอาเห็นคันข้างหน้าแล้วนะครับ คันข้างหน้าแซงไปแล้วนะแววนะครับไปแล้วนะครับผม เมื่อกี้เลี้ยวกระทันหันเกินนะครับเลยเข้าโค้งไปนิดนึงโอเคครับ โอเคเราได้อันดับที่5นะครับผม5 ดาวโน่เดี๋ยวค่อยให้ทีหลังตอนนี้เรามีเงินอยู่ประมาณ 10,000 โอเคอันดับที่5อยู่ไหมไม่มีโอเคกดไป ไม่ผ่านด่านนะครับผมโอเค ไป แต่งรถไป อัพรถ โอ้ต้องเสียตังค์อีกละ ไม่อัพ โอเค เราอัพเสร็จแล้วไปแข่งต่อ ตอนนี้อยู่อันดับที่6นะครับเขาปล่อยตัวอยู่อันดับที่6มาสีส้มกำลังไปนะครับสีส้มทีมฉลามใช่ปะหรือเปล่า <laughs> มีฉลามตรงข้างหน้านะครับ โอเคเราจะเจอสีแดงครับเมื่อกี้โอ้เขามาเบียดเรานะครับ เหมือนเขาจะไม่ตั้งใจนะ เราขี่ซิ่งไปก่อน เราต้องเอาที่1มาให้ได้ โอ้โหเสียงรถ ดังโคตรดัง มันต้องเบรกครับ โอ้เฮ้ยเรารู้สเต็ปการขับขี่รถบิ๊กไบค์แล้วโอ้ตุ้มรู้ตรงไหนวะ <laughs> โอเคตอนนี้อยู่อันดับ4เราห้ามให้เขาแซง เราต้องแซงเขาให้ได้ต้องไปอยู่อันดับที่1เฮ้ยอันดับที่3ดิ โอเคครับตอนนี้อยู่อันดับที่3แล้วนะครับผม จะเข้าเส้นชัยหรือเปล่า โหเหมือนจะอยู่อันดับที่3นะ โฆษณานะครับผมเลย เมื่อกี้ผมก็เจอโฆษณานะโฆษณาขึ้นผมเลยตัดนะโอเค เรามาเล่นโหมดอันนี้หรือเปล่าโหมดอันนี้มันต้องให้เชื่อมต่อโอเค เล่นแบบ VR โอเคโหมดนี้เกมนี้มีแบบ VR ด้วย นะ เล่นยังไงอ่ะ VR เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้โหยังเล่นคล่องว่ะแบบ VR มานี่ตุ้มตายเรียบร้อย <laughs> มีเล่นแบบ VR ด้วย โอเค ใครมี VR ก็เล่นได้นะครับ แว่น VR หรือยังไงหรืออะไร แว่นสามมิติหรือยังไงโอเคเอาแล้วมันกดออกยังไง เฮ้ยกดออกดิ โอเคกดออกแล้ว โอเค VR นี่ไงเขาก็บอกอยู่กูกดเข้าไปทำไมโอเคด่าน2มา อันนี้คือด่านสุดท้ายแล้วนะครับผม ก็จะได้ปิดคลิปแล้วนะครับ มันมีโฆษณาผมเลยไม่อยากเล่น มาแล้วครับรอสีส้มตลอดเลยมา โอ้โหสีเหลืองเขาก็เบียดสีฟ้าอยู่นะครับโอ้โหเราต้องไปสอยดากสีแดงอุ้ยสอยไม่ได้อะ อุ้ยสีเขียวมันก็ ออกที่ ดูเว้ย ขับไม่ดูเลย มาโอ้โหสีแดงโอ้โหแซงสีแดงไปแล้วนะครับผม ผ่อนเครื่องผ่อนเครื่องผ่อนเครื่อง รับแม่งเลย เอ้า สีเขียว โอ้สีเขียวมันกวนตีนท่านผู้ชม มา ลักษณะแม่งเลยหมั่นไส้ นี่ นี่ ต้องเอาที่5 สนามแม่งเลยเอาไว้นี่นี่นี่ นี่ที่5มาแล้ว <laughs> แล้วสนามแบบโหดๆนะครับผม นี่เลี้ยวแบบ นี่เลี้ยวแบบเทพที่3ที่3โอ้โหที่4ว่ะ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม โอเคเมื่อกี้ก็เจอโฆษณาอีกแล้วนะครับผม <laughs> โอเคใครชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม จะได้ไปถึง 1,000 ซับผมจะได้แจกรหัส อะไรวะ Roblox นะครับผม โอเค ไปแค่นี้แหละบ๊ายบาย